สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐาน ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่างอาจารย์จะวางในแนวทางของชุดมาตรฐานให้ทั้งหมดด้วยกัน7สูตรนะคะ เริ่มดูแนวทางของหลักหน่วยล่างชุดมาตรฐาน สูตรที่1เลยเนาะ สูตรที่1ก็จะ มีแนวทางนะคะของ หลักหน่วยล่างอาจารย์จะใช้ เล่มนะคะ N4 ก่อนเลยเนาะเริ่มต้นนะคะแป๊บหนึ่งเนาะ N4 จะเป็น สูตรแนวทางของหลักหน่วยล่างระยะยาวนะคะ ตั้งแต่งวดที่1นะคะงวดที่ออก09ยาวมานะคะถึงงวดที่10 31นะคะแล้วก็ยาวมา งวดที่20นี่ก็38นะ แล้วก็25ออกมาที่51แนวทางของหลักหน่วยล่างอย่างเดินอยู่นะคะระยะยาว25งวดรวดแล้วนะคะเราคราวนี้เปิดไปหน้าใหม่ งวดที่26ตามนี้เลยงวดที่26เนี่ยมันชอบมาข้างหลังนี้นะคะ50 54แล้วก็32นี่3งวดติดเลยนะคะสำหรับงวดนี้ก็จะเป็น689024 689024ตามนี้เลย ก่อนที่จะมาตรงนี้มันก็อยู่ตรงจุดนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะมาแถวนี้3งวดติด แต่ก่อนที่จะมา3งวดมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ689024เป็นสูตรที่1ตามนี้เลยนะคะอันนี้ระยะทางก็28งวดเนาะเดี๋ยวแป๊บนะ ต่อไปอาจารย์หยิบเล่มที่2มาเลยนะคะ เล่มที่2ก็จะเป็นแนวทางของ หลักหน่วยนะคะก็เดี๋ยวแป๊บนะ K111 K119 นะคะก็สูตรที่2อาจารย์เปิดหน้าแรกก่อน ตั้งแต่งวดนี้เลยนะงวดที่ออก79ค่ะ ไอ้สีเหลืองๆ3ตัวข้างหลังนี้ไม่ชอบเดินในหลักหน่วยค่ะเฉพาะหน้านี้ก็25งวดรวดเลยนะคะถึงตรงนี้016นะคะออก54ยังอยู่ในนี้อยู่แต่ว่าอีก3ตัวหลังนี่จะไม่เดินนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ อาจารย์เห็นว่ามันยังเข้าอยู่ก็เลยวางให้ชมนะคะตามนี้ คราวนี้ก็คือแนวทางของ26และ27 905นะคะไม่มีใน32งวดนี้ก็คือ561จะไม่มีใน หลักหน่วยล่างนะคะ7 8 9 0 2 3 4อาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้7 8 9 0 2 3 4แล้วก็ตัวที่จะไม่ค่อยเดินในหลักหน่วยก็คือ561นะคะ561ใส่ไปนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางนะคะหลักหน่วยล่างที่ไม่ชอบเดินนะคะก็จะมี3 6 8นะคะ หลักหน่วยก็จะ นอกเหนือจาก3ตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางของหลักหน่วยนะคะที่ชอบเดินอันนี้จะไม่เดินนะคะคือ3 3 6 8นี่ ก็จะมีตัวซ้ำที่เป็นเลข6นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5ตัวแล้วนะคะจะมีหลักหน่วยที่ไม่ค่อยชอบมาคือ5 6 1 3 6 8ก็มี5 6 1 3แล้วก็8ก็ส่วนที่เหลือก็จะอีก5ตัวก็จะชอบเดินที่หลักหน่วยเราก็จะไม่ทราบว่าจะเป็นตัวไหนลองมาเลือกเลยแล้วเราจะไม่เลือก6ตัว5ตัวนี้มันมีตัวซ้ำอยู่ตัวหนึ่งนะ ได้มาทั้งหมด2สูตรแล้วนะ7 8 9 0 2 3 4แล้วก็ อันนี้ระยะกี่งวดเดี๋ยวอาจารย์เขียนนิดนึง27เนาะ สูตรที่3 N123 N123 ก็ระยะทาง N 1 2 3จะได้0 1 2 3 4 5นี่นะเดี๋ยวดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่าทั้งสิ้นเลยนะคะ งวดที่ออก8 9นี่เป็นสูตรเป็นงวดที่1นะเลข1ตัวนี้แล้วก็ไล่มานะคะงวดที่10เข้านะคะยาวมาถึงงวดที่20ยังเข้าแล้วก็25ก็ถึง51ยังเข้าอยู่นะคะ51ตัวนี้เลย2 1 6 1 3 8 3 2 0 0 5 9อะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์จะเปิดหน้าใหม่ หน้าใหม่มันจะขึ้นที่งวดที่26นะ ถึงงวดที่30เลยนะคะ ตามนี้2 3นะคะเลข3 5 1เลข1 5 0เลข0 5 4เลข4แล้วก็3 2เลข2งวดนี้จะเป็นงวดที่31แล้วเดี๋ยวเขียนให้มาเรียบร้อยหน่อยแล้วกัน26แล้วก็27 28อ่ะ29มันต่อเนื่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลย0 1 2 3 4 5จะเป็นเลขต่ำๆนะคะระยะทาง31งวด เขียนไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน31งวดนะคะ นี่ค่ะ เลขต่ำๆก็1 2 3 4 5นะเลข0เนี่ยไม่เด่น ในล่างสำหรับงวดนี้นะคะเลข0ต่อไปนะจะเป็นแนวทางของสูตรที่4เนาะ BR1 นะคะเดี๋ยวอาจารย์หยิบมาก่อน งวดนี้ก็ตัวเลขได้คล้ายๆกันนะแต่งวดที่แล้วไม่คล้ายนะงวดที่แล้ว1 2 3 4 5 6กับ4 5 6 7 8 9 2 4 5 6 7 2 8นะคะท่านผู้ชมแบบนี้อันนี้ก็คือ BR1 เนาะ BR1 ก็เริ่มเดินดีตั้งแต่งวดที่ออก17เลยนะคะ17นี่เป็นงวดที่1 6 0 4 2นี่ไล่มานะคะ มีหลักหน่วยทุกงวดเลย หลังๆนี่ชอบมา2ตัวงวดที่แล้วเนี่ย3 2มาตัวเดียวนะคะมาแค่หลักหน่วย ได้ตัวเดียวสำหรับงวดนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็น1มา1ตัวหรือมา2ตัวนะคะ ก็ตามนี้เลย นี่ค่ะ51มาที่เลข1นี่ค่ะ2 3เลข3 5 1เลข1 5 0เลข0 5 4เลข4แล้วก็3 2เลข2ตัวดีนะงวดนี้ก็0เลยเริ่มที่0เลยนะ0 1 2 3 8 4นะคะ0 1 2 3 8 4อันนี้23งวด ยังไม่พอนะเอาสูตรที่5ไปอีกนะคะสูตรที่5 4 5 8 9 2 0ก็จะเป็นแนวทางของหลักหน่วยล่าง D2 เอาสูตรนี้จะหลุดไป1งวดนะหลุดงวดที่16นะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยตั้งแต่42งวดที่1นะคะ 1ไล่มาถึง15มีหลักหน่วยที่เป็นสีส้มๆนี้ทุกงวดเลยนะคะ16หลุดนะคะท่านผู้ชม17เข้านะ51เลข1 50เลข0 54เลข4 32เลข2ยังเข้าอยู่นะคะแล้วงวดนี้4 5 8 9 2 0เป็นงวดที่21นะหลุด1งวดนะ แต่กลับมาเดินดีแล้วก็ใช้นะคะท่านผู้ชม4 5 8 9 2 0 4 5 8 9 2 0อันนี้ระยะทางทั้งหมดก็21งวด อันนี้เลยนะ21งวด ต่อมา สูตรที่6นะคะ หยิบมาก่อนจาก G1 สูตรนี้เดินดีระยะยาวนะหลายงวดแล้วนะ20งวดที่แล้วเป็น21เนาะ32เดี๋ยวแป๊บนะ อาจารย์เขียนเลข3ไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวดูก่อน ลบนิดหนึ่ง32ตามนี้เลยนะ ตั้งแต่งวดที่ออก60เป็นงวดที่1นะคะ60 1ถึง5เข้านะคะ5ถึง10ก็เข้านะคะแล้วก็10ถึง15ก็ยังเข้าอยู่นะคะพอประมาณ18 19 20 21นี่ก็เข้าหมดเลยนะคะถึงจะมีหลัก10ให้ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้51มีนะ2 3มีประมาณนี้เนาะ2 3อยู่นะ5 1ตรงนี้นะ5นี่5แล้วก็3ตัวนี้เลยเนาะ3 2ก็ อันนี้5 1ไม่มีเนาะเริ่มตรงนี้นะ2ขีด งวดนี้ก็ตามนี้แหละ ถึง32เลยนะคะ5 7 4 6 0 2นะคะ ระยะก็ตอนนี้22งวดอาจารย์เพิ่มเติมให้อีก1งวด22งวดนะ5 7 4 6 0 2เป็นสูตรที่6นะ G1 ระยะทาง22งวด อันนี้ยังไม่หลุดเลยเนาะอันนี้ไม่หลุดเลยนะคะอันนี้ยังมีหลุดบ้างแต่เข้ามา 3-4 งวด4งวดแล้ว อาจารย์แถมให้สูตรสุดท้ายอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมคำนวณมาได้ทั้งหมดก็เดี๋ยวดูด้วยกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะ ตรงนี้เลย สูตรนี้กำลังเดินดีนะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก59เป็นงวดที่1แล้วก็งวดที่2 00งวดที่3 32งวดที่4 38งวดที่5 61งวดที่6 21งวดที่7 51งวดที่8 23งวดที่9 51นะ แล้วก็งวดที่10 50งวดที่11 54งวดที่12 32แล้วงวดนี้เป็นงวดที่13นะคะท่านผู้ชม ดูทางตรงนี้นี่มันเป็นแบบปีกกาเลยนะคะเนี่ยมา3มา1มา0มา4แล้วมา2มันเต็มแล้วนะคะอันนี้เริ่มใหม่7 8 9 0 2 3นะคะ7 8 9 0 2 3ถ้าเลขต่ำๆก็จะเป็น023เนาะ023นะคะเลขต่ำๆแต่ว่างวดนี้เลข0จะไม่ค่อยสวยนะคะ ตามนี้เลยอันนี้ทั้งหมด ระยะ13งวดนะอันนี้สูตรใหม่นะคะอาจารย์แถมให้เป็นสูตรที่7เพราะว่ายังกำลังเดินดีนะนี่แล้วเราก็มาเช็คเลยเนาะ เดี๋ยวจะลดหน้าจอนิดนึง โอเคประมาณนี้ ดูเลยตั้งแต่ เลข1นะคะ1 1 2เลข1มีอยู่2สูตรอาจารย์ว่าไม่ใช่นะเลข1 2 2มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7 2มี7สูตรเต็มพิกัดที่ของเก่าเราใช้อยู่นะคะแล้วก็รวมสูตรใหม่สูตร K7 นี่ด้วยนะคะนี่ เต็ม K7 นี่นะคะ เลข2และเลข3 3 1 3 2 3 3 3 4 3มี4สูตรไว้ก่อนนะเลข4 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4มี6สูตร4ยังเยอะกว่า3แสดงว่า3ไม่น่าใช่แล้วเนาะเลข4นะคะเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เลข5 5มี1มี2มี3 5มีอยู่3สูตร น้อยกว่าเลข3อีกนะคะไม่เอาเลยนะคะแล้วก็ไปเลข6 6มี1มี2 6มี2สูตรเท่าเลข1นะไม่น่าใช่เลข7 7 1 7 2 7 3 7มี3สูตร เท่าเลข5ไม่เอานะคะเลข8 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8มี5สูตรนะ ไม่ได้ใช่เนาะเลข9 9 1 9 2 9 3 9 4 9มี4สูตร เท่าเลข3ไม่น่าใช่7 0นะคะ0มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7 0มี7สูตรเลยค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ เอา2กับ0ให้ก่อนละกันเบื้องต้นนะคะเพราะว่าเลข0มันเยอะนะ2กับ0แต่ถ้ามีแนวทางดับระยะยาวนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นแนวทางของเลข0ดับ10หน่วยเลยนะคะทั้งหลัก10และหลักหน่วยแต่ว่าเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะเบื้องต้นมันจะมีอยู่2ตัวก็คือ2กับ0นะคะ2กับ0แล้วสำรองก็ ก็เป็นแนวทางของ เลข4นะคะท่านผู้ชมเลข4อยู่ที่6สูตร ไว้ด้วยก็ได้เนาะ อาจารย์เขียนให้ก่อนเริ่มต้นนะคะ ตัวเด่นเด่นมีอยู่2ตัวใช่ไหม2แล้วก็0 2กับ0แล้วก็ลองไปที่4นี่ค่ะ2กับ0อย่าลืมนะคะว่ามันเท่ากันเลยเนาะเท่ากัน ตัวเยอะๆสุดนะของทุกสูตรเนี่ยก็คือแนวทางของเลขคู่เลยนะคะเลขคู่ ทุกสูตรเลยเนาะไอ้ทุกตัวเลขเลยจะเป็นแนวทางของเลขคู่หมดเลยไม่มีเลขคี่มาผสมเลยนะคะในตัวเด่นและก็ตัวรองนะ2อันนี้กลายเป็นชุดสำรองของ ชุดมาตรฐานไปนะคะตัวเด่นๆก็2กับ0อาจารย์ขอเน้นที่เลข2แล้วกันเนาะเลข2เลข0นี่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เหตุผลมันเป็นตัวใหม่มันเป็นตัวดับล่างนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็ลองดูนะมันออกมาที่อะไร3 2ใช่ไหม2 3 6เป็น9จระเข้จะดับ9นะคะแล้วดับขาดล่างก็จะดับ5เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวมีเวลานิดนึงเราจะเขียนให้นะคะ นี่แบบนี้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะยก3ตัวนี้นะ204มาเช็คกับหลักหน่วยล่างใน ชุดพิเศษเนาะเดินดีระยะยาวนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ลองเช็คให้ดูเนาะ ตรงนี้เลยนะเรายก204มาเลยนะคะ204มาเทียบกับหลักหน่วยล่างนะคะ มี4อีกตัวหนึ่งเนาะ ตรงตัวนี้นะคะท่านผู้ชมตอนแรกอาจารย์จะไม่เอาตัวรองนะจะเอาแต่ตัวเด่น2ตัวคือ2กับ0มาปะทะเลยนะคะ2กับ4ปะทะ2กับ0นะ ตรงนี้ ยังเหลือเลข เลข4อีกตัวหนึ่งเนาะเขียนไว้ห้อยไว้ตรงนี้นะ นี่อาจารย์เลือกไว้ให้นะคะ ก็ถ้าเอาตัวเด่นๆทั้งคู่เลยก็คือ2 4กับ2 0มันจะชนตัวเดียวเลยนะคะเลข2เลข2นี่จะเยอะเลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ก็เป็นแนวทางของเลข2ทำกรอบสี่เหลี่ยมแล้วกันเป็นเลข2นะคะ และฝั่งนี้มาตรฐานจะมี4ก็จะมีตัวชนที่เป็น2กับ4เนาะแต่ว่ามันน้อยนะคะท่านผู้ชมฝั่งนี้มันน้อยมันดูแค่ เป็นตัวสำรองนะคะเป็นตัวสำรอง อาจารย์ก็จะฟันให้2แล้วถ้าเป็นรองก็ ตัวรองนะ ไม่เอา0นะคะเป็นรอง4 ฟัน2รอง4ไปแล้วกัน ให้2ตัวเลยนะคะแนวทางของเลขคู่2ตัว2รอง4นะ0นี่ติด number no นะคะ ใส่ไว้ให้เลย2ตัว ฟันสุดเลยนะคะเลข2แล้วก็รองที่4ถ้าเราเอามาเทียบกับหลักหน่วยชุดพิเศษนะ3สูตรชนกันที่2กับ4หลักหน่วยชุดมาตรฐานนะคะได้เลข2กับ204นะคะท่านผู้ชมอาจารย์เอา2แล้วก็เอา2ตัวเด่นแล้วก็เอารองตัว4ตามนี้เลยแล้วอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะให้ทุกท่านได้แคปไว้ อันนี้หลักหน่วยล่างใครชอบสูตรใดสูตรหนึ่งสูตรเดียวก็ลองเอาสูตรนั้นไปพิจารณาตัวเลขเอาที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ แต่อาจารย์ก็เลือกที่เดินดีๆมาให้แล้วนะคะตามที่สไลด์ให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ